สวัสดีค่ะพี่น้อง ได้ข่าวว่าคดีของแตงโมถูกยกฟ้องว่าซั่นแหมพี่น้องเอ้ย จำคุกผู้เดียว โทษฐานเอาขยะโยนทิ้งลงแม่น้ำ ชีวิตคนเฮามันบ่มีค่าเท่าขยะชิ้นหนึ่งสองชิ้นเลยพี่น้องเอ้ย ว่าไปแล้วก็ได้ ตาเหลือโตน แม่ญิงก็งามกะด้อกะเดี้ย เป็นดาดอกดารา ชีวิตแสนเศร้าแสนรันทด บ่พอต้องมาเจอเหตุการณ์เหี้ยแบบนี้นำ แล้วก็ต้องมาเจอเพื่อนในวงการในลักษณะแบบนี้ แต่มันก็เว้าบ่ได้ เพราะมันบ่ได้มีพยานหลักฐาน เขาก็คงสิเฮ็ดแล้วเรียบร้อย สะอาดเอี่ยมอ่องอรไทย เพราะมันหลายปีมาแล้ว แม้กระทั่งตอนนั้นก็ปิดหน้าปิดหลัง บังหน้าบังหลัง จักว่าบังหาสิแตกหยังกะด้อกะเดี้ย มันกล้องเกิ้งมีเยอะแยะ ก็บ่สามารถให้ความปลอดภัย บ่สามารถให้ความเซฟตี้ได้เลย คดีแบบนี้มันก็เยอะแยะ เงินทองกำแก้วมันก็ยังว่านั่นแหละ มันบ่เข้าไผออกไผ งามหลายมันก็เป็นทุกข์ มันก็เป็นอันนี้กับชีวิต มันก็เป็นภัยต่อชีวิตเนาะ ข้อยว่าก็ว่ามันก็เว้าได้ยากอยู่ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็อย่างตัวของแม่แตงโมเอง เขาก็บ่ได้ต้องการที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมอิหยังขนาดนั้น เขาก็แค่ต้องการในสิ่งที่เขาสมควรได้ แล้วก็เอามาเป็นของเจ้าของ แล้วก็แล้วเนาะ บัดนี้เหตุการณ์มันก็ผ่านมาหลายปีแล้ว ต่อให้สิมีหลายคนพยายามที่จะรื้อฟื้นคดี พยายามที่จะจำลองเหตุการณ์ต่างๆ บนเรือนู่นนี่นั่น แต่จั่งใดก็บ่สามารถพลิกคดีขึ้นมาได้ หลายคนบอกว่าศาลที่ดีคือศาลพระภูมิ ไปเอาธูปเอาเทียน เอาผลหมากรากไม้นี่ ไปไหว้ขอโชคขอลาภดีกว่า แบบนี้รู้สึกว่ามันบ่ยุติธรรมกับคนตาย ก็ยังว่านั่นแหละ หลักฐานมันบ่แน่นหนาพอ ศาลเขาก็เชื่อแค่หลักฐาน เขาบ่ได้เชื่อข้อสันนิษฐานเนาะ ว่ากันไป อีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นผลของการยื่นเรื่องคดีของตำรวจนำ มันบ่ได้เกี่ยวข้องแค่กับทางทนายความ แล้วมันก็เกี่ยวกับญาติของเขา ว่าญาติของเขานี่คิดเห็นยังไง มันบ่ได้เกี่ยวกับคนนอกอย่างเฮา สายตาประชาชนมันก็ค้านไปก็อย่างว่านั่นแหละ หลายข้อสงสัย หลายข้อพิรุธ เฮานี่คิดไปต่างๆ นานา เฮานี่ตีมูลค่าไปทางพุ้นทางพี้ แต่ว่าทางศาลเขาก็ต้องการเอกสารหลักฐานที่ยืนยันหรือว่าบ่งชี้ หรือแม้กระทั่งสำนวนของตำรวจที่ยื่นไปแก่ศาลให้ศาลพิจารณา เพราะว่าศาลบ่สามารถที่จะไปอันนี้เองได้ จะต้องให้ทางตำรวจทางอิหยังเขาเฮ็ดแม่นบ่ หลายคนก็ด่าศาลจั่งซั้นจั่งซี้ แต่ข้อยก็ว่ามันบ่เกี่ยว มันเกี่ยวกับตำรวจผู้รับผิดชอบ มันเกี่ยวกับตัวเล็กตัวน้อย ในการยื่นนั่นยื่นนี่ แล้วมันก็เกี่ยวกับตำรวจชั้นผู้หยอกผู้ใหญ่ ที่จะเอาสำนวนนั่นสำนวนนี่ สำนวนโป้งปะปะโป้งไปใส่หรือบ่ใส่ หรือว่ายังไง มันก็เกี่ยวกับการยื่นเนาะ และอีกอย่างหนึ่ง พวกเขาอยู่เทิงเรือเขาก็บ่ไก่กาอาราเล่ เขาก็มีเงินมีทอง มีการจ้างทนาย มีการเช็ด การคลีน การเฮ็ดความสะอาดนู่นนี่นั่น หรือแม้กระทั่งการจับมือไผดมบ่ได้ ก็ธรรมดา เป็นเหตุแก่ว่าแตงโมเนี่ยเกิดอุบัติเหตุด้วยตัวเอง แล้วก็จมน้ำเสียชีวิต คนอื่นๆก็แค่ไปดื่ม เมา บ่ใส่ใจ กลับเฮือนเมือนอน รู้สึกผิด 2 นาที รู้สึกม่วน 5 ชั่วโมง ใช้ชีวิตอิสระสะดวกสบาย เงินทองกำแก้วหลายกะด้อกะเดี้ย หลายขึ้นมาวืดๆ ก็บ่เป็นที่น่าสงสัย เพราะประกอบธุรกิจ แต่บ่ฮู้ว่าธุรกิจนั้นคืออิหยังคือกันล่ะ เพราะว่าเฮาประชาชนเฮาบ่ได้มีความสามารถในการไปสอบสวนเส้นทางการเงินของเขา ก็อย่างว่านั่นละ ขนาดคนดังก็ยังเจอแบบนี้ แล้วคนบ่ดังนี่ก็ปากมากหลายก็อาจสิบ่มีที่ยืนเนาะ ว่ากันไป คดีบ่พลิกค้านสายตาประชาชน มันบ่แม่นแค่เคสแรกหรอกวะ ทำใจพี่น้อง ถ้าผู้ใดมีหลักฐานเพิ่มก็เอายื่นต่อ เห็นบ่ ขนาดระดับมิสกอกมิสแกรนด์ ระดับพุ้นระดับพี้ เขาไปพยายามยื่น พยายามเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ยังบ่เป็นผล เสียงบ่ดัง ดังอยู่ ดังในประชาชน แต่เสียงบ่ดังไปฮอดผู้หลักผู้ใหญ่ เสียงบ่ดังไปฮอดมือปิดปริศนา มือปิด เนาะ ก็บ่ฮู้ดอกว่าไผปิดบ่ปิด บ่ฮู้ดอก คิดว่า คิดไปเนาะพี่น้อง